ไป นะครับ
ขอขอบคุณวะเนาะ
ยังอะไร
นั่งนี้ก็ได้วะ อาจารย์กำลังเขาว่านี่นาหานี่ที่สูงเห็นเนาะอ่ะ ขอขอบคุณวะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ที่เอา
ลาก่อน
ขอขอบคุณที่เอาเสื้อมาให้บ่าวนกเนาะแม่ก็ไม่รู้เนาะ เพิ่งรู้กี้นี้เนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปเพราะว่า แม่นอนโหแรงเนาะตั้งแต่18 นาฬิกานะ6 โมงแรงมันก็นอนแล้วแม่ไม่รู้เนาะแม่ขอขอบคุณ นาทีบ่ ขอขอบคุณนาทีนะที่เอาเสื้อมาให้บ่าวนกเนาะ แม่ไม่รู้แม่ก็ ดีใจเนาะเพราะว่าลูกจะได้เหมือนคนอื่นเนาะ ลูกจะได้เหมือนเขาเพราะว่าเขามีเสื้อสีขาวลูกก็จะได้ใส่เหมือนที่แม่ไปจองที่ตอนนั้นเนาะแต่แม่ไม่รู้เลยเสื้อนี้มันมาจากนาทีแม่ก็ขอขอบคุณนาทีนะขอขอบคุณมากๆที่ลูกจะได้เหมือนคนอื่นเนาะเขาใส่สีเหลืองลูกจะได้ใส่สีเหลือง ใส่สีขาวลูกจะได้เหมือนเขาเนาะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาอ้อ
เพราะว่า แต่ก่อนเนาะถ้าแม่รู้แม่ก็จะได้ ตอนแรกเนาะเขาจองเสื้อสีขาวแขนยาวแม่ก็จะพาลูกไปเนาะเพราะว่าลูกเราก็ไปไหนถ้าแม่ไม่ไปลูกก็ ไม่ได้ไปเนาะแต่ไปจองตรงนู้นที่บ้านลุงเนาะแต่ก่อนเนาะ มันจะเป็น
อ่า
เสื้อแขนยาวเนาะแล้วก็ ห่างจากนั้นมาก็มีสาวปานเนาะ ว่า FC ผู้ใจบุญเนาะ เอาเสื้อมาให้บ่าวนกสาวปานว่าเนาะแม่ก็เลย มาถึงวันนี้แม่ก็ เห็นเสื้ออีกแล้วแม่ก็ดีใจว่า ลูกชายจะได้เหมือนเขาเนาะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าแม่ก็ดีใจที่พูดไม่ได้เนาะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะ
ขอให้คุณดีนะ
ขอให้ หน้านาทีมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนามีแต่เงินมีแต่ทองเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ เพราะว่าแม่ก็เคยเห็นนาทีอยู่แตะโกนเพราะว่ามาบ้านแม่อยู่ 2-3 ครั้งเนาะกับน้าแดง แต่ก่อนถ้าว่าจะมีเสื้อมีอะไรเนาะ แม่ก็จะพาลูกไปทุกครั้งเนาะ แต่วันนี้ตื่นเช้ามาแม่ไม่รู้ว่ามีเสื้อเลยเนาะแม่ว่า แม่จะแต่งตัวไปโยดน้ำกรดลูกชายก็ว่า ทำคลิปให้นายนาทีหน่อยเนาะแม่ก็เลยมาเนาะแม่ไม่เห็นเลย
ครับ เลยครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็เว้าเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับช่องบอกอะไรครับสิครับหรือ คุณนาทีครับสิครับ ที่
ดีใจเนาะวันนี้แม่ก็ดีใจเนาะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าลูกเราจะได้เหมือนคนอื่น
ดีใจที่ครับเชื่อให้คนครับอมน หนึ่งเออครับ สีขาวนะครับ
เขาเคยดูให้คุณบ่เนาะ
ครับที่ชายเอ็ดต้องใส่เสื้อครับนี้ครับ
ต้องใส่ ลูกแม่หูอ่อนนะทุกอย่างก็ลูกแม่
ขอบคุณ
หน้านะดี
คุณนาทีครับที่นอกเชื่ออมนอินเออให้ผมครับ นะครับ ขอให้ คุณนาทีที่ช่องบอกอะไรครับ อ๋อ ครับ เอามีทานถึก ตามเมนครับขอให้มี
สุขภาพแข็งแรง
ครับแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองอะไรครับขอให้อาเจ็บ
ก็ให้
ไข้ จนครับขอให้ที่ทองให้ทองที่เงินครับ
แม่ชีถูกรางวัล
คนอันนะ เพื่อการค้า
ค่ะ
ผมขออนุญาต
ชุด
ที่กริครับครับ ไปครับผมครับที่ยังทีครับครับที่ช่อง ครับอะไรครับครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ